ค่ะ
ทีนี้มาถึงเรื่องสกู๊ปของน้องปริ้น
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้น้องปิ๊นจะพาไปดูโรคโรคหนึ่งน้องปิ๊นบอกว่าจริงๆแล้วมีคนป่วยแล้วก็ว่าน่าน่ากลัวถึงขนาดเสียชีวิตเนี่ยจำนวนมากในแต่ละปีนะคะแต่ว่าเรายังไม่ค่อยรู้จักน้องปิ๊นบอกว่าโรคนี้ชื่อโรคเมลิออยด์ค่ะจะเป็นโรคอะไรเกิดอาการอย่างไรไปพบกับน้องปิ๊นลลิตาค่ะ
โรคเมลิออยด์โรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเมลิออยด์ถือว่าเป็นโรคที่ร้ายแรง แต่ละปีในไทยมีผู้ป่วยสูงถึงกว่า สองพัน ราย ผู้ที่เป็นโรคนี้เกือบครึ่งมักเสียชีวิต แต่กลับไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายเหมือนมาลาเรียหรือฉี่หนู ทั้งที่มีผู้เสียชีวิตต่อปีมากกว่าเป็นสิบเท่า เมลิออยด์หรือชื่อเต็มๆว่าเมลิออยโดซิสเป็นโรคที่มีมานานเป็นแสนเป็นล้านปีแล้ว แต่ในไทยเพิ่งรู้จักเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนแบคทีเรียเมลิออยด์จะฝังตัวอยู่ในดินตามพื้นที่เขตร้อน พบมากในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตามพื้นที่บางจุดที่แผ่นเปลือกโลกเคยเชื่อมต่อกัน ส่วนในไทยพบมากทางภาคอีสาน ซึ่งนักวิจัยสันนิษฐานว่าเป็นเพราะดินภาคอีสานมีความสูงกว่าภาคอื่น ซึ่งเอื้อต่อการเติบโตของเชื้อ การระบาดของโรคเมลิออยด์มักมากับหน้าฝน เพราะเชื้ออยู่ในดิน เมื่อน้ำมาเชื้อก็ยิ่งกระจายมากขึ้นกลุ่มที่เป็นโรคนี้มากที่สุดคือชาวนาและเกษตรกรที่คลุกคลีกับดิน
นะครับฉะนั้นประเทศเราเนี่ยจากงานวิจัยเบื้องต้นก็จะติดหลักๆแค่สองทางสัมผัสกับทางกินนะครับ งานวิจัยทางเดียวกับการกินเนี่ยก็ก็ก็น่าสนใจอยู่ เพราะว่าหนึ่งคือเรา เราก็ต้องมองว่าถ้าเราติดทางกินเนี่ยคนชาวบ้านเขากินน้ำอะไรกัน สักหนึ่งในสี่ตอนนี้ก็เริ่มรับประทานน้ำประปาหมู่บ้าน นะครับเพราะประปาหมู่บ้านเนี่ยเริ่มถึงแล้วนะครับที่เหลืออีกสักครึ่งหนึ่งก็จะทานพวกน้ำบ่อน้ำบาดาลนะครับแล้วก็น้อยมากที่จะต้มน้ำก่อนหรือว่า กรองน้ำก่อนแล้วค่อยทานไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำสิ่งเหล่านั้น หรือถ้าณวันหนึ่งประเทศไทยเริ่มมี เศรษฐฐานะดีขึ้นเราก็ยังคาดหวังว่าประปาหมู่บ้านเนี่ยควรจะมีคลอรีน ทุกหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ
การแสดงอาการของโรคที่ไม่แน่ชัดทำให้ยากต่อการวินิจฉัย บางคนมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด ปอดอักเสบ หรือมีฝีในท้อง จึงต้องใช้วิธีวิเคราะห์ในห้องแลบเพื่อหาเชื้อต้นเหตุ
เมื่อเราได้รับสิ่งส่งตรวจจากคนไข้นะคะที่สงสัยว่าจะเป็นโรคเมลิออยด์เราก็จะเอาสิ่งส่งตรวจนั้นมาทำการเพาะเชื้อบนอาหารเลี้ยงเชื้อชนิดแข็งตรวจนี้ โดยรวมแล้วก็คือจะใช้เวลาในการตรวจ เชื้อเมลิออยด์ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน
ด้วยระยะเวลากว่าจะรู้ผลตรวจที่อาจนานถึงหนึ่งสัปดาห์ ผู้ป่วยโรคเมลิออยด์จึงเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ หากเชื้อลุกลามรุนแรง หากผู้ป่วยมีประวัติทำงานคลุกคลีกับดินหรือดื่มน้ำโดยไม่ผ่านการฆ่าเชื้อในพื้นที่เสี่ยง และมีอาการพื้นฐานของโรค คือมีไข้สูงแบบไม่ใช่ไข้หวัดหรือท้องเสียทั่วไป อาจตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนและรับยาฆ่าเชื้อ การตระหนักในอันตรายของโรคเมลิออยด์ว่าทำให้ผู้ที่เป็นแล้วเสียชีวิตมีน้อยมาก ขณะที่หน่วยงานที่วิจัยโรคเมลิออยด์ในไทยยังมีแค่สามแห่ง และมีรายงานผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของจังหวัดอุบลราชธานี โดยตัวเลขสูงสุดถึงปีละ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน หน้าฝนนี้จะมีคำเตือนให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะภาคอีสาน ควรป้องกันตัวเองจากการสัมผัสดินที่เฉอะแฉะโดยสวมอุปกรณ์ป้องกัน รับประทานอาหารที่สะอาด ดื่มน้ำที่ผ่านการฆ่าเชื้อ เพื่อลดความเสี่ยงเป็นโรคเมลิออยด์
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า